ในการที่ผู้จัดการทีมแป๊กกวานดิโอเร่มาคุมทีมครั้งนี้ มีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
และเป้าหมายเดียวของผม คือพาทีมกลับสู่แชมป์
แชมป์พรีเมียร์ลีก
แชมเปี้ยนชิพ
เอาล่ะไปดูนักเตะในทีมของเรากันหน่อยเซ มีใครกันบ้างนะ นักเตะในทีมพุกกี้นะแคนเวล แล้วตัวที่เรารู้จักก็มีทีโซลิสนะฮะ นักเตะเก่าจากภาค 21 เรานะฮะทีโซลิสนะ speed dribble แล้วก็มี ซาเจนนะเป็นกองหน้ากับ RW ได้ด้วยนะฮะ พลังก็น่าจะรู้กันอยู่ดีนะ นอร์แมนครับผมนอร์แมนนะมีพลัง long pass ด้วยสวยๆไปนะ เรามีวางตำแหน่งไว้คร่าวๆในใจแล้วนะ อีดานนะ มีโอซันคาบักด้วยว่ะ โอซันคาบักนะฮะ โอเค ตัวนี้5ครบ5ไปก่อนนะครับผมนะโอเค สำหรับบาเซอร์ก็ เป็นข่าวครับผมทำสัญญาสตัวเรียบร้อย แต่ว่ามาไม่ได้ผมนะโหวตไม่พอครับผม โอเค เมื่อไรทุกคนเราเป็นเจ้าของร่วมกันนะฮะเดี๋ยวเราช่วยๆกันโหวตชอบตัวไหนโหวตกันตัวนั้นกันไปต่อ ทีนี้กองกลางเอากองกลางเลยไหม กองกลางเลยไหมอยากได้ตัวใคร กองกลางนี้พี่ขอเป็นตัวที่มี vision เอากองกลางตัวที่มีแบบพวก stamina 85ดีกว่า80ครึ่งก็ได้เดี๋ยวไปฝึกได้ ขอเป็นพวกที่มี stamina 80 80ขึ้นอะไรกันแล้วก็มีพวกถ้าเกิดให้ดีมีพวกพลังจ่ายพวกพลัง vision ด้วย นะ โอ้นัดแรกเจอลิเวอร์พูลว่ะเฮ้ย แล้วต่อไปก็เจอแมนซิตี้โอ้ยเต็มข้อเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ต่อเลสเตอร์โอ้โหเดือนแห่งความหรรษาแท้ๆ อย่าถามว่าโดนไปเท่าไหร่เกมนี้ จะโดนเท่าไหร่ดีกว่า3แมตช์นี้ จะโดนเท่าไหร่ดีกว่า3แมตช์นี้ โอ้โห ไปเราไปเตะนัดแรกขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ขอกี่แต้มดีกว่านะเราในลีกขอกี่แต้มเราเจอลิเวอร์พูลแมนซิตี้เลสเตอร์ น้องๆว่าเอากี่แต้มดี ขอสัก3แต้มพอ แต้มนัดละแต้มพอนะ โอ้โหมีต่อไปเจออาร์เซนอลอีกโอ้ยจบเลย โอ้ยเปิดตัวลีกพวกเรา หนักแน่นะ Norwich ซิตี้แบ็กกวานดิโอเนี่ยเหนื่อยแท้นะไป ไม่ต้องกลัว เฮ้ย ไปครับผมเรามีโอซันคาบักซาลิซาสลายนะฮะวิลเลียมซ้ายอารอนขวานอร์แมนกิลมัวไอ้ตรงกลางไม่รู้ใครนะ ที่เหลือก็ โชคดีครับผมท่านผู้ชมนะ ไปเตะนัดแรกเลยดีกว่าพวกเรา ถอดเสื้อแล้วลิเวอร์พูล โอซานคาบักไหลไปข้างหน้าให้กับเอ้าไปลุดนอร์แมนเติมเกมมาฟานไดโอ้โหฟานไดชนจอยสันยับเลย ที่เปลี่ยนแปลงมีเรื่องจอยสันเนี่ย ภาคที่แล้วอยู่ๆก็จอยหายสั่นนะภาคนี้จอยสั่นกลับมาแล้ว นี่เรายังไม่เห็นโกเห็นเราอ๋อ เชิด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยเราเห็นอลิซอนยังเนี่ยเฮ้ย อึ๊บโอ้ยใจเย็นวิลเลียมโอ้อลิซอนอยู่ไหนอลิซอนเบเกอร์อยู่ไหน โอ้ย ตึงตึง ทำไมดูช้าๆนะ บิลลี่กิวะ สวยซาเจนมาแล้วซาเจนยิงโอ้ยออกโอ้โห โอเค โอ้โห ซะอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อะไรนะหนึ่งสิ่งที่มาใหม่ครับเป็นเขาเรียกอะไร stat นะระหว่างพักครึ่งแล้วก็จบเกมนะมีพวก dribble shot accelerate แบบการยิงแม่นยำนะ 33% นะแล้วก็พาร์ทความแม่นยำอีก 90% นะ ถือว่าดีนะ ไปที่อารอนบิส ซาเจนครับ นอร์แมนไปแล้วนอร์แมน ยังไงดีนอร์แมนยิงโอ้ยอลิสันเซฟ โซลิส โอ้โหฟันได้ ไปต่อไปต่อตรงกลางว่างไปแล้ว ใครไม่รู้ไอ้กองกลาง ยกมาแล้วก็ซาเจนยิงเรียบร้อย มาแล้วครับผมมาแล้วโอ้โห แคนเวลครับแคนเวลเรียบร้อยขึ้นนำลิเวอร์พูล1-0 โอ้โหเรียบร้อย ยกมาตรงนี้แคนเวลซัดเข้าไปหายจ้านะฮะ อะไรของ คนยิงอย่าทำเสียประตูไม่เอา อึ๊บ โอเคซาสลายสวยงาม สวยงามสวยงามไป วิลเลียมพาบอลขึ้นมา วิลเลียมกระชากไปก่อน วิลเลียมฮะเด็กแมนยู ตัดเข้ากลาง ฟานไดมึงทางบอลดีมากแต่ทางบ้านเป็นไงบ้างไม่รู้นะ โอ้ยหลุดชิบหาย ซาร่า ระวังกลางด้วย รักษาอะไรไว้บังมุมไว้ โอ้โห โดนกันได้ เชส สไลด์ครับ จ่ายมาหน้าให้กับคิมปั๊บโอ้โหเห็นหลุดแล้วอะ ไปเพื่อนไป ไปทีโซลิสโซลิสกรีโซลิสทีโซลิสโซลิส จับยาวโอ้ย โอกาส3แต้มเกือบมาแล้วโอ้โหอลิสันเซฟอีก โอ้แต่มันยิงเบาไปว่ะ บิลลี่โมเป็นคนเตะมุมครับเปิดเข้ามาที่ เอ้ยโอ้โหเจ็บอ่ะนะ โอ้ เกือบได้3แต้ม มีเรื่องของ match fact นะ นอร์แมนไม่ใช่ไม่นอร์แมน Norwich ของเราครองบอล 55% ลิเวอร์พูล 45 เรามีกวาดยิง 7 ครั้ง pass complete 89 tackle 19 นะ มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะ พวก stat อะไรเงี้ยต่างๆการยิงเราดีขึ้นนะ 50% เอ้ยฝั่งขวามันลิเวอร์พูลนี่หว่าฝั่งเรามันฝั่งซ้าย ฝั่งเรานี่จ่ายไม่ค่อยดี ยังติดแดงอยู่เลยนะ ยิงก็ 43% นะไม่ค่อยตรงกรอบแต่ dribble ยังดีหน่อย possession นะการครอบครองพื้นที่ นี่เป็นแบบมี heat map ของทั้งสองฝั่งเลยนะแจ๋วเลย อันนี้ position 1เหรอ ตำแหน่งที่เราชนะนะเป็นด้านกองหลังเราจะชนะกองหลังซะมากกว่า แดนหน้าเราแพ้หมดเลยแดนหน้าเราแพ้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม ฝั่ง heat map เราส่วนของแพ้เนี่ยแพ้เยอะแพ้ยับเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ bit of opponent คืออะไรอ่ะ นั่นแหละ shooting ก็คร่าวๆโดยประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะที่แปลกเพิ่มเติมมาพี่ชอบนะมันเป็นรายละเอียดที่แบบ มันสมจริงสมจังดีนะ defense โหนี่มองไม่รู้เรื่องเลยนะฮะยับไปหมดเลย แหลกด้วยไง อ่ะโอเคนะนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะฮะ เป๊ปกวานดิโอล่าเจอกับเป๊ปกวานดิโอเล่ถูกต้องฮะน้องไมเคิลสวัสดีครับผมน้องไมเคิลสวัสดีครับผม เอาละสนามแดดโอ้โห แสบตาอีกแล้วไป มองไม่เห็นชื่อนะ นัดที่2ของพรีเมียร์ลีกครับนัดแรกเราเอาเสมอลิเวอร์พูลไปได้เราไปได้นิดให้1แต้มฮะอุ้ยสเตอร์ลิง เราเกือบจะได้3แต้มที่แอนฟิลด์นะเกือบแล้ว ไอ้ที่นอนไม่ใช่แอนฟิลด์บ้านเราเนี่ยแหละ โอ้โห เกือบไป บอกเลยว่าเดือนนี้หนักครับผมเราเจอลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วเดี๋ยวนัดหน้ามาเจอเลสเตอร์นัดต่อไปเจออาร์เซนอลโอ้โหเกือบโดนแล้ว โอ้ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเบาๆหน่อยนะ โอ้โหสเตอร์ลิงเอาใหญ่สเตอร์ลิง ไอ้ก่อนโอ้โหมาอีกแล้วผิวเกิน โอ้โดนจนได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห เอาไม่อยู่อ่ะเฉยเลย พอเข้าลมชื่อหายอีก โอ้ย พออยู่ในร่มชื่อหาย ออกข้างนอกมีชื่อ ออกแดด <laughs> อะไรเนี่ย โดนแล้ว 2-0 โอ้ยเชิด โอ้โดนเร็วเกินครับผม อะไรของมันวะเนี่ย เจ้าคันเซโล น้องตูมอ่ะเปิดได้ทั้งซานโชเจ้าคันเซโลโอ้โหโคตรอิจฉาเลย <laughs> อยากเปิดได้มั่งอ่ะ ก่อยเลยพี่ก่อยเลย <laughs> ตรงเปิดได้ทั้ง4-5 walk out 4 walk out ป่ะ4หรือ5เดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย 3-0 เฟอร์กูสันไม่ผ่านเลยผ่านครับผมผ่านครับผม โอ้โห ใช้แผน 3-5-2 เลยทำไมเราต้องปรับแผนใหม่แล้ว เยอะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้ว 4-0 ไหมเนี่ยโอ้ย เราข้ามมันไหมเราข้ามไหม โอ้ยยับ ยับยูยี่ยับเยินยับจนไม่เหลือซากโอ้ยยับแล้วยับอีกยับแบบผ้าไม่รีด <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย ลองคนคลาน เน็ต โอ้ย โอ้ย 4-2โอ้เป็นไงเลยยังกลับมาได้ 4-2 ครับผมโอ้เกือบ 4-0 เกือบ 5-0 วันนี้ปล่อยคอมเล่นนี่ ดีเล่นดีกว่าเราเนี่ยโอ้โหหนักแท้นะแต่อยากให้ช่วยโหวตอ่ะมีใครแนะนำตัวไหนไหม เดลาคูด มัน27-28 ล้านอันนี้ตังพอ แต่ว่าเดพอตังไม่พอนะครับผมแต่ว่าส่วนมากทุกคนก็ โหวตหนึ่งนะเดลาเมงคุดใช่ไหม ทุกคนก็โหวตหนึ่งโอเคขอบคุณมากก็ถือว่าเป็นเสียงโหวตไปแล้วกันนะ โอเคถือว่าผ่านโหวตทุกคนผ่านโหวตโอเค โอเคทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันนะตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยๆสร้างทีมกันมานะ แล้วเดี๋ยวเป็นเจ้าของร่วมกันทุกคนนะ <laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวพอแต่ตังค์ไม่พอครับผม เดี๋ยวพอแต่ตังค์ไม่พอครับผม โอเค อย่างน้อยกองกลางเนี่ยเราเล่นแผนไหนก็ได้เราจะมีกองกลางแบบยืนพื้นอยู่แล้วเราจะปรับเปลี่ยนแผนจะเล่น5หลัง5กองกลาง2หรือจะ กลาง3กลาง5เราจะมีกองกลางยืนพื้นได้ ถือว่า ยังไงซื้อไปก็ไม่ขาดทุน ลองยี่ไป26 ล้านก่อน ไม่เอา รีโมทเซลล์คอร์สไป เคาน์เตอร์ สัก27แล้วกันลดให้หน่อยเพื่อน เราเน้นประหยัดตังค์ฮะ โอเคไหมโอเค เรายังเหลืออีกประมาณ20 ล้านนะ แล้วเดี๋ยวไปลองเล่นดูก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าขาดตำแหน่งอะไรจริงๆดูว่าแผนเข้าท่าไหม ผมว่าหลังหาไว้ใจสักตัวครับมันรั่วไปนะเดี๋ยวเราต้องหาหลังเพิ่มถ้าเราจะไม่เล่นแผนหลังห้า หลังเอาเพิ่มดีไหม เราสร้างทีมจากข้างหลังมาก่อนไหม พี่ไปดูอีกรอบนะครับผมอยากให้เห็นพลังมันรอบได้เลย กระแสอะไร ลิเวอร์เพจจากลีกอาร์เจนครับผมนะพี่เดี๋ยวผมมานะโอเคได้เลย เดี๋ยวเราคุยกับ Player to Watch ครับผมเปิดตัวนัดแรกครับผม แทนดีสลิดหน่อยดีสลิดน่าจะเหนื่อย แคนเวลมา ถ้าหลัง5เนี่ยจริงๆแบ็คอะต้องเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยแบ็คซ้ายแบ็คขวาไม่ต้องเก่งมากก็ได้แบบ ขอมันเร็วคอร์สดีๆอะแต่ว่านี่มันแทบจะไม่ค่อยได้โชว์ศักยภาพเลยมันน่าจะเป็นธรรมดาอยู่ เพราะฉะนั้นแผนนี้ อาจจะอุดได้นะแต่ว่าอาจจะขึ้นเกมไม่ดีเหมือนที่เราตอนสมัยที่มีเดทพวกเดทอาราบ้าอะไรเงี้ยสมัยนั้นมันพีคจัดๆเลย โอเคเอ๊ะเติมแล้วมีคนเติม โอ้ยผิดตัว แรงไปหน่อย โอ้แรงไปเยอะเลยแคนเวลมา แคนเวลครับมาที่บิลลี่กิลมัว ซาเจนก่อน กลางหลุดกลางหลุดยิงเรียบร้อยปุกกี้ ย่า ถ้าเป็นไปได้ลองซื้อขาดกิลมัวแบรนดอนวิลเลียมไม่ได้ครับผมนะหรือบอกไปว่าบอทเก่งจริงเก่งขึ้นนะ เก่งขึ้นจริงนะ ไหลไปด้านบนให้กับวิลเลียม วิลเลียมตบเข้ากลางมาเอาแล้วสวยๆข้างล่างว่างๆมาสวยๆซาเจนยิงโอ้โหเซฟ ป๊บ โอ้ shit แอลลอนบิส ยกมาสวยๆครับผมบิลลี่กิลมัว โอ้ยโดนฉกบอลเฉยเลย โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว โอ้มาต้า โอ้โห โดนลูกนั้นฉกบอลไปงงเลยฮะ เหนียวนะแต่ยิงไม่ได้ครับ แต่พี่นี่ยับเลยมาเจอแมนซิครึ่งแรกโดนจัดไป4ฮะ ยิงเข้าเหรอโดนเขายิงนั่นแหละครับผม จบยังไม่จบเกมนะ ไปวิลเลียม ยิงเนี่ยช่วงทดเวลาบาดเจ็บเราทำได้เมื่อก่อนเยอะๆ ซาเจน มีคนเติมไปแล้วเดลาคุดลงมานัดแรกยิงไหมยิงโอ้เซฟ โอ้ shit เหนียวจังเลยวะ โอ้โห เกือบลงมานัดแรกยิงประตูได้แล้วนะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เสียดายวะ เกือบอ้าวจุดโทษว่ะ จุดโทษจุดโทษ เอาละ จุดโทษวัดเลยว่ะ แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งดูตัวดูจุดโทษก่อน แคนวิลกินมัวคาราบักชุดนี้เลยกันนะ เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยกันยิงประตู เอาพวกความนี้เลยเดี๋ยวพี่เอาตามคนเลยอย่างเช่นน้องเทนบอกอันแรกซ้ายโอเคเดี๋ยวครั้งแรกพี่ยิงซ้ายแล้วเดี๋ยวน้องยูนุก็ขวา แล้วก็ขวาขวา คนสุดท้าย ตำแหน่งอันไหนดีนะ งั้นซ้ายขวาขวาขวา โอเคซ้ายขวาขวาขวาคนสุดท้ายช่วยบอกหน่อยว่ายิงทางไหนนะ โอเคเราจะเริ่มจากซ้ายก่อน ลาคุสยิงเรียบร้อยเข้าหน้าต่างสวย มา โอ้โหกลาง กลางคนสุดท้ายนะโอเคได้เลยกลางคนสุดท้าย ที่เหลือโอ้ยจอมันสั่นจอมันตื่นเต้นอ่ะมันตึกตึกเหมือนเสียงหัวใจเต้นอ่ะอย่างนั้นเลย ขวา เฮ้ยโดนเซ่เฮ้ยมาสิ เอาแล้ว เราตามแผนเราจะไม่เปลี่ยนแผนแน่นอน เราจะไม่เปลี่ยนแผนขวา ไอ้เกือบไปเกือบไปเกือบไป ขอเซฟไม่ได้สักลูกหนึ่ง มองซ้ายมันยิงขวา มันหลอกมองมันหลอกหน้าเท้าเนี่ย เราจะไม่เปลี่ยนแผนเราจะไม่เปลี่ยนแผนนะ ขวาแน่นอน สุดท้ายนี่ใครกลางเฮ้ยเนี่ยจอยมันสั่นแบบตื่นเต้นอ่ะจอยตื่นเต้นอ่ะ ขวาแคนเบล ยิงเอ้ยใจจะวายลูกสุดท้ายต้องเซฟให้ได้ เซฟเพื่อไปต่อ โอ้ย จอยมันสั่นบิ๊บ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 เลย มันมองขวาเราจะพุ่งซ้ายโอ้โหไม่ถึง โอ้ย เกือบไปเกือบไปโอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปโฟกัสบอลลีก เหมือนแมนยูเมื่อคืนเลยตกรอบแรกโอ้ย วันนี้มันวันอะไรของพวกเราเนี่ย เกือบเซฟได้แล้วนะ แต่ไม่ต้องซีเรียส ไม่ ใครที่บอกยิงไม่เข้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะพี่ไม่โทษเราจะไม่โทษกันนะเพราะว่าเราจะให้มันสนุกด้วยกันนะเวลาเราชนะชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันนะไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยสนุกสนุก เอ้ย เอาละเราก็หายไปหนึ่งถ้วยแล้วคาราบาว ไปแล้วหนึ่งถ้วยโอ้ย น้ำตาจะไหลนะ วันนี้เสมอ1แพ้2เหลืออีกนัดหนึ่ง <laughs> ยังไม่ชนะเลยเนี่ยโอ้ยขอชัยชนะได้ไหม ไป เลสเตอร์เนี่ยขอเหอะนะคนไทยด้วยกันนะครับผมจัดให้หน่อยครับผม ฝนตกไหนบรรยากาศจะเป็นไงสิ ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรมาพบกันฮะ เย่เย่เย่ อันนี้ขนาด off ไปแล้วเนี่ยก็ยังเก่งนะถ้า on จะขนาดไหนวะเนี่ย แมดิสันอุ้ยอันตราย โอ้โหเซฟโอ้ยมึงเซฟได้ยังไง เซฟได้ยังไง โอ้ย นึกว่าหายนะจอดนี้ เซฟเฉย โอ้ยเสียงดังไปไหมเนี่ยตกใจไหมเนี่ย วาดี้ โอ้โดนอู้เซฟอีกแล้ว มึงเอาเตรียมเอา man of the match ไป โอ้ย มึงเซฟได้ยังไงเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ย โอ้โห เซฟซะแบบโอ้โห ไหนใครจะมาเป็นแทนทีมครัวไอ้ทีมครัวเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันเซฟจัดจ้านในย่านนี้จริงๆ โชว์เซฟอีกแล้วโอ้เซฟอีกแล้วไอ้คนยิงก็คนเดิมนะไอ้คนเดิมเลยคนยิงคนเดิมเลย โบ หนึบ slow up ปิ้วมันเหมาะกับเราเนี่ย ก็ต้องลองไปก่อนอ่ะ โอ้โดนแน่ๆเลย เรียบร้อย1-0ใช้งานได้เลย น้องแม่ครับเปลี่ยนไปได้บอลให้กับแอรอนบิส แคนเวลครับ เข้ากลางมา เดลาคุสปั่นโค้งๆปัดบ้างสิวะ ต้องให้เขาออกแรงปัดบ้างนะ อึ๊บน้องแม่นอึ๊บแย่มากสวย เนี่ยมันโรยแพ็ครับเร็วมากเลยพวกนี้ เข้ากลาง ผิดตัวไหลมา แคนเวลยิง โอ้ shit เฮ้ยขอหนึ่งแต้มได้ไหมขอหนึ่งแต้มก่อนนะตอนนี้เก้าอี้ร้อนมากแล้วโอ้ shit เก้าอี้นี่ร้อนเผาๆแล้วฮะ อาจจะเป็นซีรีส์แรกก็ได้ที่เราเล่นแล้ว โดนไล่ออก <laughs> เรียบร้อยจอยก็หลุดโอ้ย ไงเนี่ย เอาวางๆอย่างนี้ลองปั่นโค้งโค้โอ้โอ้โอ้ไปนู่นเลยครับผม เล่นกับลิเวอร์สู้ได้แต่เล่นกับทีมอื่นโดนทุกทีมยับจริง จบเกมท่านผู้ชมนะรายงานตัวอีกรอบผมนะพี่ก็ขอรายงานนะ สำหรับเดือนนี้นะครับผมนะเราแข่งมาประมาณ4นัดนะครับผมในพรีเมียร์ลีกก็รับไปเลย1แต้มครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม